This is what it means to be king.
ผมได้มีโอกาสไปลองเกม V Rising นะครับ ตัวเกมเนี่ยมันจะมีความเข้าถึงง่าย ระบบของตัวเกมเนี่ยก็เข้าใจง่ายด้วย แถมยังรองรับภาษาไทยอีก เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดธีมแวมไพร์ครับ สามารถสร้างบ้านสร้างปราสาทในแบบของผู้เล่นเอง พร้อมทั้งการต่อสู้ที่ดุเดือดของบอสครับ ซึ่งบอสแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์ประจำตัว ความหลากหลายและสีสันในการต่อสู้ของตัวบอสครับ รวมไปถึงการครอบงำมนุษย์จับมาเป็นทาส สกิลเฉพาะอาวุธไม่ว่าจะเป็นปืน ดาบใหญ่ ขวาน เคียว เป็นต้น ยังไม่หมดครับ ยังมีสกิลในส่วนของเวทมนต์เข้ามาด้วย แบ่งออกเป็นสกิลหลากหลายสายด้วยกัน เปิดให้ผู้เล่นได้ดีไซน์สกิลต่างๆ ตามแบบฉบับของผู้เล่นเองเลยครับ เกริ่นนำตัวเกม V Rising นะครับ ก็จะเป็นประมาณว่าเหล่าแวมไพร์เนี่ยโดนมนุษย์กวาดล้าง และการตื่นจากโลงของเราในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการกลับมาทวงคืนแล้วก็แก้แค้นของแวมไพร์ประมาณนั้นครับ
Until now, our hunt begins again.
เนื้อเรื่องมีเท่านี้เลยเอาจริงไม่ต้องใส่ใจก็ได้กับเกมแนวนี้ครับ
I rise.
จากนั้นเนี่ยตัวเกมก็จะจับเราหย่อนลงไปใน map ขนาดใหญ่ สอนและก็อธิบายเบื้องต้นการควบคุมของตัวละครของเรา ปกติแล้วเนี่ยตัวเกมเอาชีวิตรอดส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยมันจะมีเกริ่นนำบ้างหรือว่าบางทีก็ไม่มีเลยโดยส่วนใหญ่ที่จะเจอก็คือถีบเราเข้าไปในโลกของตัวเกมครับจากนั้นก็ปล่อยให้ผู้เล่นเอาชีวิตรอดกันเองไอ้ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเกิดความสงสัยในช่วงแรกของการเล่นเกมเอาชีวิตรอดครับว่าแบบจะต้องลำดับความสำคัญยังไงเริ่มยังไงแต่กับเกม V Rising ไม่ใช่แบบนั้นครับจะมีเป้าหมายของตัว quest ชัดเจนเลยว่าจะต้องทำอะไรบ้าง quest จะอยู่มุมบนซ้ายของหน้าจอตลอดการเล่นเกม V Rising เลยครับและไม่มีเวลาให้เรายืนงงแน่นอนแถมตัวเกมรองรับภาษาไทยด้วยแปลออกมาได้ยอดเยี่ยมครับนั่นจึงทำให้ผู้เล่นไหลลื่นตลอดทั้ง quest และก็ตลอดทั้งตัวเกมของการเล่นเกม V Rising เลยครับ
Yet another accomplishment.
ด้วยความที่มันเป็นธีมแวมไพร์นะครับเราก็จะแพ้แสงและมันก็ไม่ได้แพ้แบบโดน damage นิดๆหน่อยๆครับคือถ้าแช่แสงแดดช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาครับแต่ถ้าเผลอแช่ต่อเนื่องไปแป๊บหนึ่งเนี่ยเผาจนตายครับ damage แรงโคตรๆ วิธีแก้ก็คือให้เราเนี่ยเฉียดเข้าร่มอยู่เรื่อยๆครับมันก็จะ reset การถูกเผาของเรานั่นเองซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นจุดหลักสำคัญของตัวเกมไกลๆว่าเป็นตัวกำหนดกิจกรรมของผู้เล่นก็ว่าได้ครับเช่นตอนกลางคืนนะครับก็จะออกไปหาทรัพยากรโน่นนี่นั่นตีบอสออกสำรวจแร่ต่างๆเป็นต้นกลางวันเนี่ยก็เข้าห้องทำงานห้องวิจัยสกัดเลือดโยนไม้เข้าเครื่องทำไม้แผ่นเป็นต้นครับ loop ของมันจะเป็นประมาณนี้โดยก็จะมีนาฬิกาบอกอยู่ข้าง minimap ขวามือของหน้าจอครับแต่ถ้าเรามีสิ่งที่ต้องทำในตอนกลางวันจริงๆอ่ะมันก็ออกไปได้อยู่ครับหลักๆก็คือเราจะต้องวิ่งเลาะตามเงาไปเรื่อยๆซึ่งความเร็วเป็นส่วนสำคัญในการออกไปเจอแดดครับช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะใช้วิธีการแปลงร่างเป็นหมาป่าครับเพื่อให้ตัวเราเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นพอไปยังช่วงกลางๆเกมหน่อยมันจะเริ่มมีม้าครับซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีเพราะมันเคลื่อนที่ได้เร็วมากแทบจะไม่ต้องลุ้นเลยว่าเราจะถูกเผาจากแดดไหมเราเนี่ยจะเข้าร่มได้ทันเวลาตลอดครับถึงแม้จะเป็นทางยาวเพราะปกติเงามันก็ทั่วอยู่แล้วแล้วไปผสมกับม้าเนี่ยมันเร็วมากเร็วกว่าที่เราแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้ววิ่งอีกแล้วผมก็ใช้วิธีขี่ม้านี่แหละในการออกแดดตอนกลางวันครับ แวมไพร์ยังไงก็ต้องคู่กับเลือดครับ เรื่องเลือดเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญของเกม V Rising เอามากๆ เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน buff เพิ่มความสามารถให้กับเราครับ ยิ่งเลือดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงๆก็จะได้รับ buff ในเลเวลที่สูงเช่นเดียวกันครับ และชนิดของเลือดก็มีความแตกต่างกันด้วย ยกตัวอย่างครับ อย่างเลือดนักรบกับเลือดกรรมกรเนี่ยมันก็จะให้ buff ที่แตกต่างกันออกไป และยังสามารถใช้สกิลล่อลวงของมนุษย์จับมาเพื่อขังป้อนน้ำป้อนอาหาร พร้อมกับรีดเลือดเอามาเก็บไว้ใช้งานได้ด้วย และเลือดก็จะเป็นคุณภาพของคนที่เราจับมานั่นเองครับ และถ้าพูดถึงการจับคนมาขังเพื่อรีดเลือดใช่ไหมครับ เราสามารถจับคนเนี่ยมาทำเป็นแวมไพร์ได้ด้วย จากนั้นก็จับคนที่เราเพิ่งแบบแปลงให้เป็นแวมไพร์เนี่ยออกไปฟาร์มของให้เราได้อีกทีด้วยครับ
Rise, servant, and do my bidding.
ในการสร้างบ้านหรือว่าสร้างปราสาทนะครับมันมีอยู่อันนึงที่ผมชอบมาก เวลาเราไปวางของเนี่ยแล้วมันจะขึ้นสีแดงนั่นแปลว่าเราไม่สามารถวางได้ใช่ไหมอันนี้คือปกติเลย แต่ที่ดีก็คือมันบอกเลยครับว่าติดอะไรบ้างทำไมถึงวางไม่ได้ ติดตัวละครติดทรัพยากรต้องแก้อะไรก่อนถึงจะวางได้ อันนี้คือโคตรดี ดูอาจจะเป็นแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เคยไหมครับเวลาเราเล่นบางเกมเนี่ยเราจะวางสิ่งปลูกสร้างแต่มันดันวางไม่ได้ งมหาอยู่ตั้งนานยังไงก็วางไม่ได้ ไปติดกิ่งไม้บ้าง ไปติดเศษหญ้าบ้างอะไรบ้าง กว่าจะหาเจอก็ใช้เวลานานครับซึ่งผมเคยเป็นไงผมก็เลยชอบความเล็กๆน้อยๆของระบบนี้ครับการสร้างบ้านของเราเนี่ยจะต้องวางกำแพงกับอาณาเขตของเรา แล้วก็ทำให้กำแพงเนี่ยมันบรรจบกันครับและหลังคามันจะคุมพื้นที่ของที่เรากางไว้อัตโนมัติเลย ระบบอันนี้คือผมไม่เคยเจอนะ ปกติเราก็ต้องปูหลังคาเองใช่ปะแต่นี่คือพอมันมาจบกันปุ๊บแม่งมาให้ทั้งหลังเลย และถ้าเราคิดว่าพื้นที่ที่เราล้อมไว้เนี่ยมันไม่พอนะครับ เราสามารถทำชั้น 2 ได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะมีหลังคาปิดแล้วก็ตาม ก็สร้างบันไดวางไว้ครับ ในส่วนของหลังคาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นพื้นที่ เราสามารถเอาพื้นเนี่ยไปกางต่อชั้น 2 ได้เลย และก็อย่าลืมวางกำแพงเพิ่มในส่วนของชั้น 2 ด้วยครับ เพื่อให้มันกลายเป็นหลังคา หลักการมันก็จะเหมือนการทำชั้น 1 นั่นแหละครับ มาดูเรื่องของการฟาร์มบ้างครับ แน่นอนว่าเป็นเกมเอาชีวิตรอดหนีไม่พ้นเรื่องการฟาร์มแน่ๆภายในเกม V Rising เนี่ยมันก็จะมีทรัพยากรที่เยอะมากๆครับยิ่งเล่นในช่วงแรกๆเนี่ยผมพูดตรงๆแล้วว่าผมกังวลเกี่ยวเรื่องทรัพยากรครับเพราะว่ามันเยอะแล้วไม่รู้จะไปหาจากตรงไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปิดแผนที่ได้ครับแล้วก็เอาเมาส์ไปวางตรงพื้นที่ต่างๆของตัว map มันก็แสดงทรัพยากรบนพื้นที่นั้นๆครับว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีอีกเรื่องหนึ่งของเกม V Rising ครับไม่งั้นนะครับวิ่งกันวุ่นต้องมานั่งจำจุดบนแผนที่ขนาดใหญ่ว่าแบบมีตรงไหนบ้างฟาร์มจุดไหนได้บ้าง และตรงนี้ก็ยังเป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นได้อย่างไหลลื่นแบบสุดๆครับ พอเราฟาร์มมาแล้วเนี่ยเราสามารถนำทรัพยากรเหล่านั้นเนี่ยไปใส่ไว้ในเครื่องมือต่างๆของเราได้ครับไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้แผ่นสกัดหินเป็นอิฐทำแก่นเลือดอะไรก็แล้วแต่นะครับเครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างที่เรามีเนี่ยมันจะทำงานเองอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องหาคนงานมาทำเลย นอกจากนี้ยังสามารถสั่งออเดอร์ได้ด้วยว่าเราต้องการให้มันผลิตอะไรออกมาเพียงแค่ไปกดปิดผลิตภัณฑ์ที่เราไม่ต้องการเท่านั้นเองครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าเครื่องมือแปรรูป1ชิ้นเนี่ยมันสามารถผลิตอะไรได้ต่อมีอะไรได้เยอะแยะไปหมดเลยคุณอาจจะมองว่าการสร้างเครื่องมืออาจจะไม่ได้เยอะหรือไม่ค่อยมีอะไรทำใช่ไหมสำหรับเกมนี้ก็ต้องตอบว่าไม่ครับถึงเครื่องอุปกรณ์ในการผลิตเนี่ยมันจะถูกมัดรวมไว้ในที่เดียวกัน หรือสามารถผลิตสินค้าอะไรออกมาเนี่ยได้เยอะต่อ 1 ชิ้นก็จริง แต่จริงๆแล้วมันยังมีอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องผลิตต่างๆ อีกเพียบครับและมันก็สอดคล้องกันไปหมดเลย ยกตัวอย่างเช่นครับเครื่องอัดกระดาษไอ้กระดาษเนี่ยเราจะต้องมีหญ้าแล้วก็ขี้เลื่อย ในส่วนของขี้เลื่อยเนี่ยเราก็ต้องไปเอามาจากโรงเลื่อยไม้ที่ผ่านการผลิตไม้แผ่นมาเอามาใส่ในเครื่องอัดกระดาษออกมาก็จะเป็นกระดาษแล้วก็นำกระดาษเราเนี่ยไปปลดล็อกความรู้ที่โต๊ะวิจัยและไอ้โต๊ะวิจัยเนี่ยก็จะปลดล็อกหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดแหวนกุญแจที่จำเป็นต่อการเล่นของเรานั่นเองพอเราปลดล็อกเสร็จแล้วใช่ไหมเราสามารถที่จะ craft ได้แล้วก็ไป craft ที่โต๊ะทำงานอีกทีมันจะเชื่อมโยงกันเป็นประมาณนี้ครับและอีกจุดที่ต้องพูดถึงเลยตัวเกมเนี่ยมันจะให้ feel เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวิวัฒนาการหรือว่าแบบระดับของเทคโนโลยีเอางี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆครับสมมติว่าเราเริ่มเกมมาใช่ไหมย้ำอีกรอบนะอันนี้เป็นแค่สมมุติเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นครับเราจะอยู่ในยุคของไม้ในช่วงเริ่มต้นเครื่องไม้เครื่องมือในการผลิตอุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นไม้ดาบไม้ชุดไม้พอเราเล่นไปได้สักหน่อยเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นยุคหินเครื่องไม้เครื่องมือก็เป็นหินดาบหินชุดหินเล่นไปอีกหน่อยก็จะเป็นสำริดเป็นชุดเหล็กเป็นทองอะไรก็ว่าไปประมาณนี้เลยครับและระหว่างการเปลี่ยนถ่ายยุคเนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆเนี่ยงอกออกมาขึ้นเรื่อยๆครับนั่นหมายความว่าเราจะติดพันกับเกมนี้แบบโคตรๆ100 ชั่วโมงยังไงก็ไม่พอครับสำหรับ V Rising มาถึงในส่วนที่ขับเคลื่อนเรื่องราวการเล่นเกม V Rising กันแล้วครับนั่นก็คือบอสในการปราบบอสหนึ่งตัวเนี่ยเราจะได้เครื่องไม้เครื่องมือแบบใหม่ผลิตภัณฑ์แบบใหม่ได้พลังแวมไพร์ได้แต้มหนังสือเวทมนต์ครับเป็นต้นแล้วแต่ว่าบอสตัวนั้นจะให้อะไรมาแต่ทุกอันล้วนสำคัญต่อเราทั้งหมดครับซึ่งบอสทุกตัวเนี่ยก็จะมีรางวัลให้กับผู้เล่นเสมอและบอสในเกมนี้ก็มีเยอะโคตรๆและทุกตัวของบอสเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์และก็รูปแบบการโจมตีที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นหมาป่าก็โจมตีระยะประชิดบอสที่เป็นนักธนูก็โจมตีจากระยะไกลบอสแม่มดก็ใช้เวทมนต์ประมาณนี้แต่มันก็จะมีบอสบางตัวที่มีลูกเล่นที่น่าสนใจเลยอันนี้สำหรับผมคือดีมากๆยกตัวอย่างสักตัวแล้วกันครับมันจะเป็นบอสที่ชื่อว่าเบียทิสแต่บอสตัวเนี้ยมันจะไม่โจมตีเราเลยแต่วิธีการสู้ของมันครับคือการวิ่งอยู่ในเมืองเรื่อยๆซึ่งนั่นทำให้เราจะต้องตามบอสตัวนี้ไปเพื่อกำจัดมันถูกไหมพอเราตามไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับทหารที่อยู่ภายในเมืองเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วทหารมันเนี่ยก็ไม่ได้มีกลุ่มเดียวไงในเมืองอ่ะมันก็มีทั่วเมืองนั่นแหละแล้วป้าแกก็วิ่งไปเรื่อยไม่หยุดนั่นหมายความว่าศัตรูของเราก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเราก็จะต้องรีบจัดการป้าแกให้ไวที่สุดครับไม่งั้นก็จะโดนพวกทหารเนี่ยลุมตีสะกิดไปสะกิดมาอาจตายเองก็ได้ครับขาใหญ่ไม่กลัวกลัวขาเยอะคำนี้ใช้ได้เลย
I cannot go on.
และเลเวลของบอสยิ่งสูงนะครับความท้าทายของตัวเกมก็มากขึ้นตามไปด้วยตัวที่ทำเอาผมงงสุดๆไปเลยก็คือไซมอนครับสกิลพี่แกเนี่ยเยอะมากปาโซ่ถีบเรากระเด็นออกไปกระโดดพุ่งเข้าหาผู้เล่นโดยตรงสกิลปาบูมเมอแรงสกิลปาไฟพายุไฟพุ่งชน และที่เด็ดของไซมอนเลยก็คือการโจมตีเลเซอร์แบบ4ทิศทางพร้อมทั้ง heal เลือดตัวเองไปด้วยสุดจริงๆครับบอสตัวนี้ตอนนี้ผมล่าอยู่เนี่ยก็มีกำหมัดเหมือนกันจำ move ไซมอนไม่ได้สกิลแกเยอะจริงๆ ความท้าทายของบอสก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่สกิลสักทีเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นสภาพแวดล้อมที่บีบบังคับให้ผู้เล่นต่อสู้กับบอสได้ยากตัวที่เห็นภาพที่สุดเลยก็คงจะเป็นอดัมครับซึ่งพื้นที่ที่จะสู้กับบอสตัวนี้จะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเป็นตารางอยู่ตลอดเวลาถ้าเราเฉียดไปโดนเนี่ยก็จะโดนทำ damage ซึ่งแรงมากๆเราจำเป็นที่จะต้องตีเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับเพื่อให้มันหยุดทำงานในบางส่วนและเราก็จะมีพื้นที่ต่อสู้กับบอสตัวนี้ได้มากขึ้นแต่อดัมเนี่ยก็จะพยายามเข้าประชิดกับตัวผู้เล่นเสมอครับและโยนผู้เล่นอัดเข้ามุมไปอีกทีเพื่อให้พื้นที่การต่อสู้ของเราเนี่ยมันแคบลงเข้าไปอีกนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นความท้าทายของบอสในเกมนี้ครับ และบอสตัวสุดท้าย End Game เลย นี่อยากจะนำเสนอมากๆ นั่นก็คือ Dracula the Immortal King
Let us see how you wield it.
ที่เป็นจุดสูงสุดของบอสในเกม V Rising แล้วครับ ความท้าทายของบอสตัวนี้ก็คือสกิลส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นวงกว้าง กว้างแบบแทบจะสุดจอเลย แถมยังทิ้งผลของสกิลไว้ให้ผู้เล่นได้ปวดหัวกันอีกด้วย จากที่ผมได้ยกตัวอย่างมาก็จะเห็นได้ว่าผู้พัฒนาเนี่ยไม่ได้ออกแบบบอสมาเพื่อให้ตีแรงกับเลือดเยอะเท่านั้นครับ ก็จะมีลูกเล่นความหลากหลายของบอสแต่ละตัวอย่างที่ได้บอกไปก่อนหน้า นั่นจึงทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้สนุกกับความสดใหม่ของบอสและความท้าทายของบอสด้วย ตรงนี้สำหรับผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเกม V Rising เลยครับ
What it means to be king.
สกิลภายในเกมนะครับก็เป็นอีกระบบที่ค่อนข้างโดดเด่นของ V Rising ครับมาดูกันในส่วนแรกครับพลังแวมไพร์มันจะเป็นสกิลที่ถูกแยกออกมาจาก combat ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นสกิลแปลงร่างต่างๆครับโดยมันก็จะมีความสามารถพิเศษแตกต่างกันออกไปเช่นหมาป่าก็จะวิ่งเร็วขึ้น 60% แปลงร่างเป็นมนุษย์ก็จะเข้าตามเมืองต่างๆโดยที่มนุษย์ไม่ทันได้สังเกตว่าเราเป็นแวมไพร์สกิลล่อลวงมนุษย์และก็จับไปทำเป็นทาสก็สามารถทำได้ครับนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความหลากหลายของสกิลเท่านั้นครับมาดูในส่วนของหนังสือเวทกันบ้างครับในส่วนนี้ก็จะเป็นสกิลเวทซึ่งมีหลากหลายสายให้เราได้เลือกเล่นแต่ละสายเนี่ยก็จะให้ผลของสกิลที่แตกต่างกันและในแต่ละสายเนี่ยก็จะมีสกิลแยกย่อยให้เราเลือกอัพเลือกใช้กันอีกโดยพอยที่เราจะเอามาอัพเนี่ยก็มาจากการปราบบอสต่างๆครับ
We are.
ในส่วนของสกิลนะครับก็ยังไม่หมดเพราะว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของอาวุธด้วยซึ่งแต่ละอาวุธก็จะมีทั้งวิธีการตีและก็สกิลที่แตกต่างออกไปในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันก็จะมีดาบมีขวานมีกระบองซึ่งช่วงแรกก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่อาวุธ4ชนิดนี้เท่านั้นแต่พอเล่นไปสักพักเนี่ยมันก็จะมีพวกธนูหน้าไม้ปืนดาบใหญ่เป็นต้นครับมาให้ผู้เล่นได้เลือกตามความชอบเลย นอกจากนี้ตัวเกมยังสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับทั้งหมด PVP แล้วก็ PVE เลยเกม V Rising เนี่ยก็รองรับทั้งหมดครับและตัวเกมเนี่ยยังมีอีกหลายต่อหลายอย่างให้ผู้เล่นได้ทำกันถ้าใครที่กำลังมองหาเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับเกม V Rising เนี่ยเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจเลยครับ เท่าที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้ครับถ้ามีใครมีความคิดเห็นเกี่ยวไงกับเกม V Rising ฝากพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ